เบ
สวัสดีค่ะคุณบี
สวัสดีค่ะ
น้องบีอายุเท่าไหร่คะ
เออ
ยี่สิบหกค่ะ วันนี้เป็นเรื่องของน้องหมาค่ะ อยากจะขอกำลังใจพี่ๆเรื่องเออหนูเพิ่งสูญเสียน้องหมาที่อยู่ด้วยกันมาสิบห้าปีไปจากอุบัติเหตุค่ะ
โอ้
โอ
โหเสียใจด้วยนะค
โอ้ย
้
ะ
อื
เสียใจด้วยก่อนเลย
แต่นี้อันนี้เป็นน้องตัวแรกป่ะคะ
ม
เอ่อก็ไม่ค่ะ แต่ว่าเราเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เหมือนเราโตมาด้วยกันเลยค่ะ
โตมากับน้องใช่ไหม
ก็ตั้งแต่เราประมาณสิบขวบนิดๆเองอ่ะใช่ไหม
เออ
ใช่
มันสิบสิบห้าปีอะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราให้กำลังใจกันรวมๆช่วยกันละกันนะเออการจากไปด้วยอุบัติเหตุเนี่ยเป็นอะไรที่สถานการณ์ยากลำบากที่สุดเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาเตรียมตัว
อืม
แต่อยากให้นึกถึงว่าไม่ช้าก็เร็วเราทุกคนต้องจากกันไม่จากเป็นจากตายเป็นเรื่องธรรมชาติถึงเวลานั้น
ค่ะ
เราอาจจะต้องเข้มแข็งแต่ว่าเวลาของความเสียใจอ่ะ มันใช้เวลาค่ะ ยิ่งผูกพันมากๆพี่หอมก็เป็นปีค่ะ ก็ต้องเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรเก็บความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยให้ ให้เป็นเป็นความทรงจำที่อยู่กับเราอ่ะเก็บไว้ในกล่องอะไรอย่างเงี้ยของพี่หอมนะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ทำใจค่อนข้างยากให้เวลา จะไม่บอกว่าอย่าเสียใจนะยังไงมันเสียใจอยู่แล้วค่ะแต่เอาเป็นว่าถือซะว่าไหนๆโทรมาในพุธทอล์กวันนี้พวกพี่กำลังกอดอยู่แล้วกันเป็นกำลังใจให้นะคะอภิเติ้ลนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ถามรายละเอียดแล้วกันน้องไม่อยากให้น้องเศร้าอ่ะไม่อยากให้น้องแบบ refer กลับไป
อืมไม่ไม่อืม
ได้
เออเออ
ถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเอ่อถ้าพี่กำให้กำลังใจหนูพี่อยากบอกน้องบีว่า หูยน่าอิจฉามากเลยอ่ะน้องบีมีแบบคนน่าจะเป็นแบบอันนี้เป็นน้องสาวน้องชายนะตัวน้องหมาเนี่ยหรือ
เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชาย หนูมีเหมือนแบบอารมณ์พี่ชายที่แบบรักหนูมากแล้วอยู่กับหนูมาแบบสิบห้าปีอ่ะคือบางคนเขาอาจจะไม่เคยเจออะไรแบบนี้ในชีวิตเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าวันเนี้ย เขาแค่นำไปอยู่ดาวหมาก่อน เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันหนึ่งมันก็เป็นที่ของพวกเราเองแล้ววันนั้นหนูก็จะไปเจอกับเขาบนดาวดวงนั้นแต่ว่าถ้า
อืม อืม
ค่ะ
คิดถึงพี่ว่ามองแล้วนึกถึงหรืออะไรที่นึกถึงให้ยิ้มอ่ะน้องบี มีความสุข
ค่ะ
นึกถึงภาพที่เราอยู่กับเขาโตมากับเขาหรืออะไรใดๆให้มันมีความสุขแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราจะไปเจอเขาบนดาวดวงนั้น ก่อนและเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ
ค่ะ ค่ะ หนูขอเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือนอกนอกจากกำลังใจที่หนูอยากได้คือความเสียใจอ่ะมันมันมีอยู่แล้วล่ะค่ะนิดนึงเพราะเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะแต่ว่าทีเนี้ย ด้วยความที่น้องจากไปเพราะว่าอุบัติเหตุนะคะเลยทำให้อีกความรู้สึกหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในใจหนูอะคือแบบคือความโกรธความโมโหไอ้คนที่มันทำอะแล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าหนูแบบย้ำคิดย้ำทำแบบไปผูกใจเจ็บแบบปล่อยวางไม่ได้อะไรเงี้ยว่าเราจะโกรธเขาอยู่ตลอดเวลาเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ สำหรับพี่นะถ้าพี่ตอบเร็วๆน้องบีตอนเนี้ยพี่คิดว่าทุกอย่างมัน เหมือนมันมีเหตุผลของมันหมดอ่ะมันเหมือนถูกวางไว้แล้วอ่ะการที่เราต้องซวยเจอเรื่องแบบนี้เพราะว่าถ้าอีคนเนี้ยมันไม่มาจังหวะนี้มันก็จะไม่มาชนน้องหมาเราอ่ะแต่พี่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมัน เหมือนเราเลี่ยงไม่ได้เลยอ่ะโดยเฉพาะถ้ามันเป็นอุบัติเหตุอ่ะ เราไม่ใช่คนบนฟ้าที่มองลงมาแล้วเห็นว่าถ้าเราไม่ออกไปตอนนี้เดี๋ยวเราจะเจอใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็น มันเป็นอุบัติเหตุตามชื่อของมันแล้วในเมื่อเราไม่สามารถควบคุมมันได้อ่ะ พี่ว่าต้องยอมรับแล้วก็เข้าใจมันการที่เราไปผูกใจเจ็บตอนนี้มันจะทำให้ตัวน้องบีนั่นแหละที่มันจะไปต่ออ่ะมันจะเจ็บไปต่อเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะจบสิ้นเมื่อไหร่ถ้าให้พี่ตอบเร็วๆแบบนี้นะน้องหมาเขาเสียพ้นใจร้ายแล้วแต่สุดท้ายเขาโชคดีมากๆที่ได้เจอบีอ่ะ ก่อนเขาต้องจากไปอ่ะ
อืมค่ะ
การผูกใจเจ็บมันไม่ทำให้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 หนูมีความสุขอันนี้อาจจะพูดหลายครั้งละแล้วถ้าน้องหมาเขามองบีลงมาเขาเห็นบีไม่มีความสุขเขาก็ไม่มีความสุขเพราะตอนนี้เขาอยู่กับหนูไม่ได้อีกแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นึกถึงแต่เรื่องดีๆไว้ดีกว่านะคะน้องบีสำหรับพี่นะค่ะ
อ่ะพี่เผือกนะเอ่อ ยอมรับก่อนว่าพี่ไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงแบบที่อยู่ด้วยกันยาวๆเพราะฉะนั้น พี่จินตนาการดูแต่สิบห้าปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็พี่ว่าก็คงไม่ต่างอะไรกับเราเสียคนในครอบครัวคนหนึ่งไปอะเนาะถ้าไม่ต่างกันเลยเนาะสิบกว่าสิบห้าปีที่อยู่ด้วยกันความผูกพันใดๆก็ตามเจอกันทุกวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พี่คุยกับลูกชายของพี่สี่ขวบเนี่ยเวลามีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเออมันเขาจะย้ายไปอยู่ในสมองเรานะคนที่จากไปเนี่ยเราจะยังเจอเขาได้แค่เราหลับตาเขาจะมาอยู่ในสมองของเราจดจำเขาไว้ใน memory ของเราในความทรงจำของเราอย่าลืมเขา แค่นั้นเขาจะอยู่กับเราไปตลอด คือพี่รู้สึกว่าคนเรามันมีวันสุดท้ายมันมีอายุขัยอะถ้าไม่ใช่เพราะเหตุนี้วันหนึ่งเราก็ต้องจากกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอวันนี้มันเกิดเหตุนี้ขึ้นมาโอเคมันกระทันหันมันทำใจยากมันทำให้บีเกิด ความโกรธ ซึ่งพี่จินตนาการถ้าเป็นพี่ก็คงโกรธ มากๆแต่ มันมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องโกรธถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เรารักถูกไหม
ค่ะ
แล้วยิ่ง
ค่ะ
มันไม่ควรจะต้องเกิดด้วยอย่างเงี้ยยิ่งเป็นเหตุที่ไม่ควรจะต้องเกิดไม่ว่าจะเหตุอะไรก็ตามความประมาทของคนที่บุคคลที่สามมันยิ่งทำให้เราโกรธอยู่ละแต่หลังจากความโกรธนั้นน่ะ เราถึงรู้ว่าถ้าเรายังโกรธอยู่ตอนเนี้ย สิ่งที่ความโกรธจะทำร้ายจริงๆเลยเนี่ยคือทำร้ายตัวเราน้อง
ค่ะ
น้องไปแล้ว คนที่เขาทับเขาก็อาจจะแคร์หรือไม่แคร์ไม่รู้แต่คนที่แบกรับความโกรธความขุ่นข้องหมองใจความโมโหอะไรอยู่ข้างในเนี่ย คนที่โดนทำร้ายแน่ๆคือเรา หนึ่งสุขภาพจิตเสียพอเราอยู่กับความเครียดความโกรธความเศร้ามากๆเคมีในสมองก็จะหลั่งออกมาในอีกแบบหนึ่งสุดท้ายแล้วมันจะกระทบร่างกายเราแบบ แบบจริงๆเลยคนที่รับผลกระทบคือเราเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์ที่ จะไปจมอยู่กับความโกรธพี่ก็เลยเลือกที่จะให้อภัยถ้าวันนั้น คนนั้นเขาหยุดเวลาสั้นๆได้แล้วเลือก ได้ก็คงไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะเนาะสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่ประโยคนี้มันเป็นประโยคที่
ค่ะ
ต้องใช้เวลากว่าเราจะเห็นด้วยกับประโยคนี้ได้จริงๆว่าเออเขาก็ไม่อยากให้เกิดหรอก
ใช่คือแบบหนูก็เข้าใจนะเราแบบว่าเราก็คือหนูอะอยากให้เวลาแบบรีบผ่านไปอยากให้เวลารีบเยียวยาหนูอะแต่ว่ากว่า
อืม
process กว่าจะไปถึงตรงนั้นอะ
อืม
มันแบบมันยากมากเลยอะค่ะสำหรับหนูอะ
นี่กี่กี่เดือนกี่วันละที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
เพิ่งอาทิตย์หนึ่งเองค่ะ
โอ้ยอีกยาวลูก
อ๋อนาทีเดียวเองอ่ะน้องบี
สิบห้าปีเนี่ย
ใช่หนูอยู่มาสิบห้าปีอ่ะ
เออ คิดถึงช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันสิบห้าปีสิบีคิดว่าสิบห้าปีเนี่ยมันใช้เวลาทำใจมันต้องเท่าไหร่ล่ะใช่ไหม
อืมมันมันลบอาทิตย์หนึ่งมันลบออกไปไม่ได้อยู่
ค่ะ
อืมอาจจะต้องให้เวลามันหน่อยช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรลูกเศร้าได้แค่เรารู้ตัวว่าเออก็เศร้าอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะหายแต่ยังอ่ะไม่เป็นไรหรอก
แล้ว
ให้เวลา
ให้เวลาให้ให้ร่างกายให้ชีวิตเรามันได้เจอกับความเศร้า
อ่ะแล้วพี่จะบอกบีในในในมุมของผู้ใหญ่ที่ที่เนี่ยสี่สิบกว่าแล้วอะ
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่จะฝึกบีนะ
อืม
เพราะเดี๋ยวบีก็จะต้องเจอการสูญเสียอีกเต็มไปหมดในชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าครั้งเนี้ยเหมือนแบบมันเหมือนเป็นการสูญเสียคนสำคัญของหนูอะครั้งแรกเลยก็ได้ใน
อืมอืมอืม
ใช่ซึ่งเหมือนอันเนี้ยก็เป็นแบบเป็นเป็น
ครอบครัว
test นึงอะ
เป็นเออ
ว่าดูซิว่าบีจะผ่านไปไม่ได้เมื่อไหร่
อืม
แล้วบีก็ต้องยอมรับว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเดี๋ยวก็มาอีก จะสั้นจะช้าจะเร็วเดี๋ยวมันต้องมาแน่ๆบีต้องเจอพวกพี่ทุกคนต้องเจอหมด
อืม ใช่
แต่เราจะอยู่ยังไงให้ให้มีชีวิตอยู่ต่อได้หลังจากสูญเสียคนที่รักหรือสิ่งที่รักไป
อืม
นะคะ
ค่ะ
ใช้เวลากับมันนะคะน้อง
แล้วก็
ให้เวลาให้เวลาแล้วมันจะเยียวยา
บี
ค่ะ
ค่ะ
นะ
หนูหนูอยากฝากอะไรถึงแบบคนในสังคมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
ได้ได้ได้
น้องหมาอะไรเงี้ยค่ะ
เชิญเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ได้เลย
เออคือแบบหลายๆคนอาจจะแบบ มองว่าเอ้ยแค่หมาตัวนึงเองอะไรเงี้ยเธอจะแบบฟูมฟายหรือว่าทำมันเป็นเรื่องใหญ่ทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
หนูอยากบอกว่าทุกชีวิตมันมีค่าเท่ากันอะคือแค่หมาตัวนึงของคุณอะแต่ว่าเขาคือโลกทั้งใบหรือว่าคนในครอบครัวของเราเลยนะอะไรเงี้ยหนูเลยอยากให้
อืม
ให้ทุกคนอะแบบเลิกมองว่าชีวิตคนกับชีวิตสัตว์อะมันมีค่าไม่เท่ากันสักทีอะ
อืมอืมอืม
ค่ะ พี่ว่าโอ้ยเนี่ยคนที่รักน้องหมาเคยสูญเสียทุกคนเข้าใจน้องบีหมดเลยกอดแน่นๆนะคะน้องบ
ค่ะ
ี
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ